นี่นะครับทุกคนนี่คือเมนูเนื้อสะเต๊ะของร้านก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กนะครับนี่คือเป็นหนึ่งในเมนูลับที่ถ้าเกิดใครมาร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้จะต้องสั่งนะฮะก๋วยเตี๋ยววัดดงมูลเหล็กเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดมาแล้วหกสิบปีขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำข้นนะฮะที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเขามีสาขาหรือเปล่าแต่ร้านนี้ไม่มีนะครับมีอยู่ที่เดียวและเรามาที่นี่มาเพื่อจานนี้เลยจะเป็นยังไงเราต้องไปชิมกัน สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับ BoomTharis อีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะพาไปกิน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ผมกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมชอบมากแล้วก็พยายามบอกให้พี่บูมมาลองดูมาลองดูแล้วที่นี่มันมีเมนูเด็ดเมนูหนึ่ง
ผมขอให้คำจำกัดความก๋วยเตี๋ยวนี้กันนี่คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ถูกก๊อปเยอะที่สุดในประเทศไทยผมบอกเลยนะเพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กเนี่ยทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ
อ่า
แล้วทุกคนก็จะคิดว่าเขามีหลายสาขาหรือเปล่าแต่จริงๆเขามีสาขาเดียวเขาไม่มีสาขาแล้วเขาก็ตั้งอยู่ที่วัดดงมูลเหล็กจริงๆใกล้ๆวัดวัดดงมูลเหล็กนี่มีจริงใช่ป่าวะ
ใช่ ก็ มีจริงอยู่ในนี้เดี๋ยวมีป้ายวัดด้วย insert ป้ายวัดให้เออ
โอเคโอเคอ่ะ
เมื่อก่อนเขาอยู่หน้าวัดแต่ว่าตอนนั้นเขาโดนไล่ที่
อ่า วัดวัดอยู่ไหนวัดอยู่ไหนตอนนี้
วัดวัดคืออยู่ฝั่งตรงข้าม
อ่า
เข้าไปในซอยตรงนี้ฮะ
แล้วตอนนี้เขาย้ายมาแล้ว
ใช่
อยู่บนถนน
พานก
พรานนก
นกใช่ใกล้ๆสามแยกไฟฉาย
ใกล้ๆกับแยกไฟฉาย
ถ้าใครมาแบบ เอ็ม อาร์ ที ก็ลง เอ็ม อาร์ ที สามแยกไฟฉายถึงเลยถึงเลย
เออตอนนี้มีเอ็ม อาร์ ที แล้วทุกคนอ่ะนอกจากก๋วยเตี๋ยวเนื้อเรามีเมนูเด็ดด้วยทุกคนวันนี้เราพามากินอะไร
ใช่ครับ อ่า เป็นเนื้อสะเต๊ะ
เนื้อสะเต๊ะ
คือ มันหากินค่อนข้างยากนะในเมืองไทยผมยังไม่ค่อยเจอร้านไหนทำอ่ะแล้วร้านนี้ทำออกมาได้โคตรดีบอกเลย
เออ
โคตรดี
กินมากี่ปีแล้ว
ผมกินมาร้านนี้ไม่น่าต่ำกว่าห้าสิบครั้งอ่ะทั้งชีวิตที่กินมาเพราะว่าผมแบบมากินบ่อยมากมากับพ่อมากับป้าเงี้ยก็กินแล้วก็เมื่อก่อนอาเจกพามาอะไรเงี้ยก็เลยรู้จักแล้วก็มากินเรื่อยๆ
<laughs> เออ อืม ดังนั้นมันต้องดีแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านก่อนเพื่อไปสั่งอาหารไป ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กเนี่ยทุกคนเขาเปิดมาประมาณสักหกสิบกว่าปีแล้วนะปีแรกที่เปิดคือสองสี่เก้าเจ็ดนะครับสองสี่นะ
อันธพาลครองเมือง
นั่นมันสองสี่เก้าเก้า
นั่นมันสองสี่เจ็ดห้า
สองสี่เก้าเก้าเล่นไม่เตรียมกันเลย
สองสี่เก้าเจ็ดเนี่ย ก่อนแม่เกิดนะครับ
อืม
<laughs> ขึ้นลูกแม่ได้เลย
อายุร้านนี้อายุเยอะกว่าป้าผมนะคนที่ดูแลร้านตอนนี้เป็น generation ที่สามแล้วนะครับชื่อน้องนิฟนะครับแล้วก็อากงของน้องนิฟนี่คือเป็นคนที่คิดสูตรก๋วยเตี๋ยวของที่ร้านขึ้นมาเลยโดยที่ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเนี่ยมันจะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอะไรอย่างงี้นะทุกคนมันเป็นก๋วยเตี๋ยวซุปเนื้อเลยซุปกระดูกวัวเลยนะครับเขาบอกว่าเขาจะต้มน้ำสต๊อกหม้อใหญ่ๆกับกระดูกวัวประมาณใช้วันหนึ่งสี่สิบห้าสิบโลต้มตั้งแต่ตีห้าเพื่อที่จะเปิดร้านประมาณแปดโมงเขาบอกว่าถ้าเกิดยิ่งเรามาแบบสายๆหน่อยอ่ะน้ำซุปจะถูกเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆแล้วจะอร่อยขึ้นช่วงประมาณแบบเที่ยงเที่ยงพอดีหรือว่าอะไรอย่างงี้อ่าร้านปิดบ่ายสามครึ่งนะทุกคนเพราะว่าหน้าร้านจอดรถไม่ได้นะครับก็เขาก็จะทำแค่ประมาณช่วงกลางวันแค่นี้แล้วหมด
สายหน่อย ใช่ คือจริงๆแนะนำคนที่มาศรีราชอ่ะหรือมาแถวเนี้ย แวะมากินมันไม่ไกลแป๊บเดียว
จริงรถไฟฟ้ามาถึงแล้วเดินร้อยเมตรเองมาจากไหนก็ได้ง่าย
ตอนนี้เราสั่งเนื้อสะเต๊ะไปแล้วประมาณห้าสิบไม้นะฮะสั่งให้เขาย่างอยู่ตรงนี้เขาจะมีเตาย่างอยู่ข้างหน้าเลยเดินมาดูได้
บางคนที่มาอาจจะไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมนูนี้มันเป็นเมนูที่แบบ recommend ที่นี่
เออ
บางคนแม่งมาแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็กลับไปมีหลายคนนะผมไปอ่านพันทิปอะบางคนแม่งแบบเอ้าเหรอต้องกินเหรอ
แล้วกลับ เออ เออใช่
ผมก็แบบเอ้ยมึงก็กินอันเนี้ยแต่คือชื่อร้านไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อไงคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบมันอาจจะเป็นอันนี้เป็นรองหรือเปล่าแต่อยากให้ลองดูว่ารู้ว่าเป็นรองเปล่า
เออ อืม อ่าเนื้อเขามีกรรมวิธียังไง
คือจริงๆเนื้อเขาว่าเขาจะหมักล่วงหน้าไว้วันหนึ่งก็คือเขาจะเอาเนื้อที่เป็นส่วนลูกมะพร้าวอ่ะ
อืม
กับมันอ่ะแยกกัน
ส่วนลูกมะพร้าวเนี่ยคือเนื้อตรงบริเวณแบบต้นขาของวัว
อ่า ใช่
อ่าวัวตัวหนึ่งมีลูกมะพร้าวแค่สองอัน
สองลูกอาม่าบอกว่าเอามาแต่งก่อนแต่งให้มันเป็นลูกให้มันไม่มีมันมีแต่เนื้อ
อ่า
แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็หมักกับพวกแบบสมุนไพรที่เขาเตรียมไว้แล้วก็หมักรวมๆกันมีใส่น้ำตาลโตนดอ่าแล้วก็มีใส่พวกเครื่องพวกแบบอะไรกระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ยโดยทิ้งไว้คืนนึงเพราะว่าเวลาหมักอ่ะน้ำในเนื้อมันจะออกมา
อืม ทิ้งไว้คืนนึงเลยเหรอ
ใช่น้ำในเนื้อมันจะออกมาออกมาปุ๊บเขาก็ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้มันดูดน้ำไอตัวเครื่องเทศอ่ะกลับเข้าไปในเนื้อ
กลับเข้าไป อ่า
อ่าพอมันกลับเข้าไปเนื้อก็จะมีรสชาติข้างในเลย
อ่า
อ่าพร้อมพร้อมกินเพราะอีกวันหนึ่งก็เอามาใช้ย่างใส่ล็อกไว้แล้วก็ย่าง
อืมแล้วพวกน้ำจิ้มอาจารย์อะไรเงี้ยที่ร้านเขาก็ทำเองใหม่หมดนะครับ
ใช่สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อมันจะมีหมูสะเต๊ะกับลูกชิ้นแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมีแต่เนื้ออย่างเดียวไม่มีอย่างอื่น
อ่า ใช่
ก็แนะนำสำหรับคนที่ทานเนื้อถ้าชอบเนื้อก็มาอะไรเงี้ย
ต้องมาร้านนี้ มาแล้ว
ไปก่อน
ดูดีมากๆทุกคนเราจะเริ่มยังไงดีวะไอ้
react ก่อนเลยไหม ก็หยิบสิครับ
คืออะไร
อะไรสามสี่ไม้บ้าไปเลย
เปล่าๆก่อนเปล่าๆ
อ่า
อืมโดโหคือกลิ่นสเต๊ะเขาดีมากเลยอ่ะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยกลิ่นเครื่องเทศแรงๆหรือเปล่าแต่ว่าไม่ใช่ว่ะนุ่มนวลละมุนมากหวานหอมเค็มกำลังดี
คือตัวเนื้อสะเต๊ะเขาอะใช้เนื้อลูกมะพร้าวนะซึ่งจริงๆมันจะเหนียวหน่อยแต่คือเขาทำมาจนมันแบบมันไม่มีความเหนียวเหลืออยู่แล้วอะได้เคี้ยวนิดเดียวแต่แบบนุ่มไปเลย
อร่อย
ตัวน้ำจิ้มเนี่ยเขาจะเป็นแนวแบบหวานนำนิดนึงมีกลิ่นถั่วอะไรเงี้ยอร่อยดีบางคนอาจจะคิดว่ามันนุ่มละลายหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่อันนี้จะเป็นแนวแบบเนื้อได้เคี้ยวแต่กลิ่นเนื้อชัดเจนกลิ่นเครื่องเทศดี
เป็นไง
กินอย่างเดียวไม่พูดกับใครเลยอะ
เฮ้ยดูดิแป๊บเดียวเว้ยแป๊บเดียว
แล้วพอมันมีมันหน่อยๆนะกินแบบกินมันบ้างบางคำไม่กินมันบ้างบางคำมันกับเนื้อแยกกันอย่างชัดเจนไม่เลี่ยนเกินไป
คือมันเป็นเนื้อสะเต๊ะที่รสชาติกลมกล่อมนะคือผมว่าคนไทยหลายๆคนอ่ะที่กินอ่ะคนไทยจะติดหวานนิดหน่อยอันนี้มันจะติดหวานนิดหน่อยคนไทยน่าจะชอบคนนึงมันกินได้เยอะมากนะผมมากับพ่อสองคนอ่ะผมกินได้แบบสี่สิบไม้อ่ะ
เออ
คนละยี่สิบไม้กับพ่อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอีกสองชามอะไรเงี้ย
ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะนี่ผ่านไปประมาณห้านาทีนะฮะทุกคนสี่สิบไม้ได้หมดไปแล้วเออแม่ง
เฮ้ยมันจะหมดแล้ววะ มันหมดแล้ววะ
work มากๆเลยอ่ะแล้วคือมันเป็นเมนูกินเล่นก่อนที่จะเข้าสู่ก๋วยเตี๋ยวไง
ใช่ ก็คือก๋วยเตี๋ยวมาก็ยังยังกินไปด้วยได้อะมันก็กินคู่ๆกับก๋วยเตี๋ยวได้
อืม แต่คือไม่แปลกใจนะว่าถ้าเกิดจะมีใครสักคนมานั่งร้านนี้แล้วซัดแต่เนื้อสะเต๊ะอย่างเดียวอ่ะ
ใครสักคน
ใครสักคนน่ะเหรอ ไม่น่าเชื่อว่ะหมดแล้วเฮ้ยมาเพิ่ม
นี่ครับหมูมาแล้วหมูหมู
หมูหมู
ไม่ได้กินนานแล้ว
ส่วนนี้หมูสะเต๊ะ
อ๋อ
ได้ปะ
เฮ้ยอร่อยมา เขาจัด
ตัวขมิ้นมันค่อนข้างแรง
เฮ้ย
แต่หมูโคตรนุ่มเลย
นุ่มมากเลยนะ
แต่ว่าเนื้อชนะขาด
ต่อจากเนื้อสะเต๊ะนะทุกคนตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรามาเสิร์ฟแล้วใครสั่งอะไรกันบ้างของผมนี่สั่งเส้นหมี่ทุกอย่างพิเศษไม่เอ็นเพราะผมไม่ชอบกินเอ็นเฉยๆ
ของผมเป็นบะหมี่เอ้ยเป็นเส้นหมี่แห้งเปื่อยตับเอ็นสามอย่างเพราะชอบกินตับกับเอ็น
มีไม่ตับไม่พริกทุกอย่าง
จะมีน้ำพิเศษ ไม่เสียพริก
อืมคือบางคนจะงงว่าเฮ้ยทำไมทุกคนกินเส้นหมี่หมดเลย <laughs> เวลามาร้านนี้นะทุกคนเส้นอื่นเนี่ยคือเครื่องประดับแต่เส้นหมี่เนี่ยคือ ต้องต้องกินกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับคือถ้าเกิดมองไปรอบๆร้านเราจะเห็นถุงเส้นหมี่ใหญ่ๆอยู่ทั่วร้านเลยนะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้าแบบสั่งเยอะสุดอืมดังนั้นมาร้านนี้ ดังนั้นมาร้านนี้อย่าลืมสั่งเส้นหมี่
เส้นหมี่เป็นทางออกที่ดี
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเนื้อที่กลิ่นเนื้อมันละมุนละม่อมไม่รู้อธิบายยังไงแต่แบบพี่อมไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็เกลียดกลิ่นเนื้อแต่นี้โอเคอ่ะเหมือนแบบซุปหางวัวซุปเนื้อเอออย่างนั้นแนวนั้นอ่ะแนวนั้นอ่ะ
เมื่อกี้ผมชิมน้ำซุปเข้าไปแล้วรสชาติจะพริกไทยนำขึ้นมานิดนึงตัวกลิ่นเนื้อด้วยความที่เขาต้มน้ำกระดูกวัวมาแบบ
อืม
สี่ห้า ชั่วโมงอ่ะมันเลยทำให้แบบมันมีกลิ่นที่มันอร่อยแต่ว่าไม่ได้เกิดจากเครื่องปรุงรสอ่ะเออเป็นกลิ่นของเนื้อ
ผมก็กินมา หลายสิบรอบแล้วมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะคือผมชอบที่นี่ก็คือตับผมชอบมากตับมันดีมากผมไม่เคยกินตับเนื้อที่ไหนเหมือนที่นี่คือมันนุ่มแล้วก็ละมุนมากแล้วคนลวกคือลวกโคตรเก่ง คือรู้ว่าแบบมันต้องทำอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าช้ากว่านี้หรือเร็วกว่านี้มันก็จะไม่สุกหรือแบบสุกเกินไปอะไรเงี้ยมันจะทำให้ผมกินแล้วผมก็กินกินแต่อันเนี้ยผมกินอันนี้ได้สามชามแบบเหมือนเดิมตลอด
ต้มในตัวน้ำซุปอ่ะ
อืม ตับลวกคือแบบยอดเยี่ยมอ่ะ
ไม่เคยกินตับลวกแบบนี้มาก่อนแน่นอนอันนี้คือตับเนื้อนะเว้ยไม่ใช่ตับหมูนะเว้ย
อืม
texture แบบ
ตับลวกแม่ง perfect พริก
เอ็นอร่อยมากเลยอ่ะ
เอ็นมันกำลังดีมันมันไม่แบบนุ่มจนเกินไปมันยังได้เคี้ยวแล้วก็มีรสชาติด้วยเพราะเขาตุ๋นรสชาติมาแล้ว
ไม่เคี้ยวอ่ะ อืม ใช่มันมีความคอลลาเจนสูงมากเลยอ่ะโห
ขอบคุณครับ โอ้อะไรเนี่ยมาอีกหนึ่งจานละโอ้โห เยียบอีกเมนูหนึ่งที่ที่นี่ก็ยอดนิยมคือเขาจะมีเนื้อที่ไม่ได้วางอยู่ตรงนี้ เป็นเนื้อที่เขาเก็บไว้ในตู้เย็น อันนี้จะมีจำกัด มันจะเรียกว่าโกเบกับเนื้อน่อง เนื้อโกเบอ่ะมันจะเป็นเนื้อที่มีชั้นมันอ่ะแทรกอยู่ระหว่างเนื้อ ในชามเราไม่มี อันนี้ต้องสั่งพิเศษ อันนี้ อันนี้เริ่มต้นที่ที่ร้อยบาทขึ้นไปถึงสองร้อยอืมแล้วก็จะมีเนื้อน่อง น่องลายเป็นเนื้อที่มี texture เอ็น เอ็น อ่ะ เคี้ยวไปแล้วจะกรอบๆ
เนื้อโกเบในที่นี้ไม่ใช่เนื้อโกเบญี่ปุ่นนะทุกคน อย่าเข้าใจผิดในการหั่นเนื้อแบบคนไทยเนี่ยมันจะมีเนื้อส่วนหนึ่งที่แบบอามีไขมันแทรกเยอะเขาจะเรียกส่วนนี้ว่าโกเบอ่าไม่ใช่วากิวนะเว้ยอย่างงนะ
คือจริงๆอ่ะมันก็ refer ประมาณนั่นแหละมันเป็นส่วนที่มันใกล้เคียงกับเนื้อที่ญี่ปุ่นกินที่เป็นมันแทรกเนื้ออย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกว่าเนื้อโกเบ
ใส่เลย
วิธีกินคือเรากินเป็นชาบูเลยทุกคนมีหม้อไฟวางตรงกลางเทเนื้อเป็นถาดลงไปนะฮะ
นับหนึ่งถึงสิบแล้วขึ้น
นี่คือคนปกติเขาก็มาสั่งที่ร้านกินแบบนี้เหมือนกัน
กินแบบนี้ได้
กินได้กินได้
อ่า
กินได้ กินได้
วันนี้ sound effect เยอะนะทั้งเสียงรถเมล์ทั้งเสียงป้องปังอะไรเนี่ย street food มาก
คือคือเนื้อน่องลายอ่ะในร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อมันจะมีสองแบบ คือแบบนึงเขาจะตุ๋นมาจนนุ่มเลย จนเป็นเอ็นแก้วนุ่มๆเลยกับอีกแบบนึงคือเอามาลวกเป็นแผ่นๆแบบนี้ อันนี้คืออย่าลวกนานนะ ลวกนานมันจะเหนียวมาก ลวกแป๊บเดียวเคี้ยวๆมันจะมีความหวานของเนื้อกรอบๆของเอ็นเอออร่อย
อืม
อร่อยยังไง
เนื้ออะไรอ่ะเนื้อเนื้ออะไรไม่รู้อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เนื้ออะไร
โกเบ
อืม อร่อย นุ่ม นุ่มเลยอ่ะ
อ่านุ่ม
มันนุ่มแบบเด้ง
นุ่มอ่ะ
มันไม่ได้นุ่มอย่างเดียวมันนุ่มแล้วเด้ง
นี่เนื้อโกเบต้องหน้าตาแบบนี้นะฮะตัวเนื้อมันจะเป็นเส้นๆหน่อยชิมหน่อย อืม นุ่มนี่เนื้อสดจริงไหมเนี่ย
อันนี้จะนุ่มอีกอันหนึ่งมันจะกรุบๆเด้งๆแต่ว่าไม่เหนียวเลยนะ มันกินง่ายเลย
แล้วมันเป็นความนุ่มแบบที่เนื้อมันยังลีนอยู่อ่ะแบบไม่ได้มันเยอะอืม
อืม ไม่ได้มันมาก
คือมันจะมีความเหนียวใช่ไหมแต่ความเหนียวนั้นมันมันไม่อยู่ในหม้อนี้เลยเว้ยแต่ว่าความนุ่มเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเบอร์เบอร์มันจะมีนุ่มเด้งนุ่มแบบนุ่มเลยอะไรอย่างเงี้ยนุ่มกรอบมันจะมีนุ่มอยู่สองสามเบอร์เดี๋ยวลองกินดูมันจะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ว่ามันมันนุ่มทุกอย่างอย่างเดียวไม่พริก เล็กน้ำ
ทำอะไรพี่บีม
สั่งเพิ่มแล้วอร่อยมากเลยต้องโดนเบิ้ลแล้ว
พี่ พี่เพิ่งสั่งเพิ่มเหรอ
ใส่เนื้อตุ๋นลงไป นะฮะ อืมเวลาสั่งหม้อไฟมาเนี่ยเราสั่งเป็นแบบเนื้อมาเพิ่มลงไปได้มีตั้งแต่ราคาเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะเนื้อโกเบก็หนึ่งร้อยยี่สิบเนื้อตุ๋นเมื่อกี้ก็เจ็ดสิบอะไรเงี้ยใส่ใส่ลงไปกินไปเรื่อยๆสั่งข้าวมาถ้วยหนึ่งเวียนไป
วันนี้ไปลองเส้นเล็กนะเนี่ย สู้เส้นหมี่ไม่ได้
เส้นเล็กสู้เส้นหมี่ไม่ได้
เออสู้เส้นหมี่ไม่ได้
กินอะไรไปครับ
Very good
เนื้อเปื่อยดีมากๆอันนี้คือพี่ภูมิต้องกินอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ลงไปน้ำนิดนึงก็ได้
อ๋อ คือตับลวกมันต้องกินอย่างนี้จริงๆนะแกว่งผ่านน้ำแล้วจบเลยอ่ะแกว่งผ่านน้ำนี่แค่เพื่อให้มันร้อนหน่อยนึงมันจะได้แบบไม่เย็นอ่ะ แต่ว่าต้องจูนกันก่อนว่าเนื้อตับมันก็ยังต้องมีกลิ่นตับเหมือนกับปกตินะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบกินตับอยู่แล้วอะ texture ที่เนี่ยโอ้โห ไม่พลาดไม่พลาด
เด้งโคตรเด้งเลย
มีความสุข
โอเคครับทุกคนกินจบแล้วนะฮะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กนะครับคือที่เนี่ยต้องบอกว่าเขาพิสูจมาแล้วว่ามันอร่อยนะครับคือเขาขายมาหกสิบกว่าปีเนี่ยทุกคน ตั้งอยู่ริมถนนหน้าร้านมีที่จอดรถอยู่แค่ไม่กี่คันอะไรเงี้ยแต่เขาขายดีมาตลอดเรื่อยมาก๋วยเตี๋ยวเนื้อในราคาแบบห้าสิบ เจ็ดสิบบาทอะไรเงี้ยไม่ถึงร้อยอ่ะแล้วทำได้ดีขนาดเนี้ยผมว่าน่าจะหายากมากอ่ะในประเทศเรา
ใช่ ร้านส่วนใหญ่ที่กินอ่ะแม่งร้อยร้อยบวกมาแล้วถ้า
ใช่
จริง
แบบจะเอาคุณภาพดีหน่อยเออร้านนี้มันคือยังไม่ถึงร้อยอ่ะ
แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะครับจนถึงประมาณสักบ่ายสามครึ่งก็มากินกันได้หรือถ้าเกิดใครขี้เกียจมาที่ร้านก็สั่งเอาไปกินที่บ้านนะครับแต่เมนูที่ห้ามลืมสั่งเลยนะฮะก็คือเนื้อสะเต๊ะเพราะว่าพวกเรามาเพื่อจานนี้
มาเพื่อจาน